เรามีการแสดงรออยู่อีกหนึ่งชุดด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าแต่
ครับผมขอเรียนเชิญเลยนะครับ ซึ่งท่านประธานเอาละครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ใจจะได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึกนะคะให้กับท่านในอำเภอสันกำแพง
ท่านพุทธิพงศ์ศิริมาศนะครับรองผู้ว่า
จิตใจ ที่จะอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่ง
ในวันนี้ เทศบาลเมืองต้นเปา ร่วมกับ
สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สอง หนึ่งค่ะ
หนึ่ง และ ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
แต่ละท่านมาพร้อมกับชุดผ้าเมืองล้านนาสันกำแพง
นะครับเป็นกระดาษที่สามารถใส่สีสันนะครับที่
ค่ะ
หลากหลาย หมู่บ้านของเฮานะครับ ที่ได้รวมพลังกันนะครับ
ตังใดเจ้าพี่จิ๊ก
อยู่ตังในค่ะ แมนกระจกไว้หั่นหน่อยนะ
งดงามขนาดเจ้า
สาวงามที่นั่งอยู่บนรถนะครับ ก็ยังจะสวมใส่ชุดนะครับ ที่ทำมาจากนะครับ
อ่า
แสดงพลังของความรักนะครับ
หัวใจของเฮากับ